อัศจรรย์คาถาพุทแลแลของหลวงปู่ทองวัดราชโยธาทหารไทยเจอดาบซามูไรฟันเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเหนียวจนซามูไรสยบ คาถาพุทแลแลของหลวงปู่ทองวัดราชโยธาจะคล้ายคลึงกับคาถาพุทแลแลของเจ้าคุณพิสารอุตรดิตถ์กับคุณพ่อชุ่มชัยคีรีแต่ของหลวงปู่ทองจะยาวกว่าต่อมาท่านได้ถ่ายทอดให้หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องซึ่งหลวงพ่อแช่มจะยึดคาถานี้เป็นหลักในการเสกของทางคงกระพันจนสืบทอดมาถึงหลวงพ่อเต้าวัดเกาะไซวังได้ใช้ปลุกเสกของจนมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านคงกระพัน ในสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพาญี่ปุ่นได้เซ็นสัญญากับไทยขอเป็นทางผ่านจึงมีการตั้งฐานทัพในไทยมีอยู่คราวหนึ่งกลุ่มทหารไทยได้สนทนากับทหารญี่ปุ่นทหารไทยได้พูดถึงความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ของคนไทยปรากฏว่ามีนายทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งได้กล่าวดูถูกดูแคลนว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นความเชื่อที่ใช้หลอกคนโง่เท่านั้นทหารไทยพยายามจะอธิบายแต่เรื่องกลับไปกันใหญ่ทหารญี่ปุ่นได้หยิบดาบซามูไรขึ้นมาแล้วบอกถ้าดาบเล่มนี้ฟันไม่เข้าจึงจะยอมเชื่อ ทหารไทยท่านนี้จึงบอกจะทดลองวิชาคงกระพันให้ดูทหารไทยคนนี้จึงนำหมากมาเสกด้วยคาถาพุทแลแลที่ได้เรียนจากหลวงพ่อแช่มเมื่อเคี้ยวหมากเข้าไปสักพักรู้สึกหนังหนาขึ้นเกิดขนลุกขนชันไปทั่วทั้งตัวจึงพยักหน้าให้ทหารญี่ปุ่นฟันได้ ครั้งแรกที่ฟันทหารญี่ปุ่นฟันเพียงเบาๆคงกะให้ได้อายไม่กะเอาถึงตายแต่คมดาบซามูไรที่แสนคมขนาดปล่อยกระดาษลงมากระทบกระดาษยังขาดหาระคายผิวหนังทหารไทยไม่ ครั้งที่สองที่สามจึงฟันแบบไม่ยั้งเสียงดังปึ๊กปึ๊ก ยังเหมือนเดิมคือไม่เข้าทหารญี่ปุ่นที่เห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาแบกทหารไทยแห่แหนไปรอบค่ายพร้อมกับตะโกนว่าบันไซบันไซ ต่อมาอาจารย์เทพสาริกบุตรได้พบกับทหารไทยท่านนี้จึงสอบถามว่านึกยังไงจึงยอมให้เขาเอาดาบซามูไรมาฟันไม่กลัวเหรือ ทหารท่านนี้จึงตอบว่า ทีแรกก็กลัวเหมือนกันแต่ทนไม่ได้ที่เห็นมันมาดูถูกดูแคลนวิชาไสยศาสตร์บ้านเราแต่พอเสกหมากแล้วความกลัวมันหายหมดเกิดความมั่นใจขึ้นเต็มเปี่ยมว่ายังไงก็ฟันไม่เข้า อาจารย์เทพไม่ได้เอ่ยถึงชื่อนายทหารท่านนี้แต่ขอคารวะท่านในฐานะที่กู้ศักดิ์ศรีไสยศาสตร์ไทยจากชาวต่างชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากศิษย์สายวัดสะพานสูงด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้หากท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบไปสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ